สวัสดีครับนะฮะวันนี้พบกันนะครับเต็นท์ ทีเคออโต้คาร์ 2นะครับผมเฮียอ้วนพ่อค้าใจดีนะก็นี่วันนี้เลยนะครับ ลูกค้านะครับคุณน้องเอิญนะครับผมนี่มาไกลจาก
ดอนเมือง
ดอนเมืองเลยนะฮะนำรถMazda CX-30 ปี 2020 นะครับรถมือเดียวเลยนะครับมา ขายกับทางเต็นท์เรา นะครับก็มีทีมงานประเมินนะครับสภาพแล้วก็พูดคุยกันนะครับปิดบัญชีนะครับอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมก็ ถาม น้องเอิญหน่อยนะครับวันนี้มา ขายกับที่เรานะครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอ้าวนะฮะแบบ
ค่ะ ดีค่ะทางเต็นท์ดูแลดีมากค่ะแล้วก็ถ้าสนใจจะซื้อขายรถก็คือมาที่นี่ได้เลยค่ะ
ครับผม ได้เลยนะครับผมนะฮะขอบคุณน้องเอิญอีกครั้งนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวดูแลคันนี้อย่างดีนะครับเราหา
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เรียกว่าเจ้าของใหม่มาดูแลให้นะครับผมนะครับโอเคแล้วลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังจะ ขายรถนะครับที่ไม่ได้ใช้อยู่หรือว่า จะ turn รถจะอะไรอย่างนี้นะครับผมมาที่เต็นท์ ทีเคออโต้คาร์ 2 ได้เลยนะครับผมก็เรามีทีมงานดูแลทุกท่านนะครับก็เรื่องราคา ก็ไฟให้สุดๆแหละนะครับผมนะฮะแล้วพบกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับน้องเอิญนะครับผม